สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลาค่ะ เปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวม พลังงานและคำทำนายก็มีทั้งตรงและไม่ตรง ให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูไพ่ทางฝั่งของคุณกันก่อน ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานทางฝั่งของคุณคือ ในตอนนี้กำลังมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ หรือดูอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่เสถียรไม่แน่ไม่นอนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วในตอนนี้ทำให้คุณกลับมาโฟกัสกลับมาปรับสมดุลจิตใจให้กับตัวเอง ทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น จากอดีตถ้าเกิดว่าเคยไปโฟกัสในเรื่องของเขาหรือเธอมากเกินไป คุณก็กลับมาสมดุลชีวิตของตัวเอง ความสัมพันธ์ในตอนนี้คือคุณโสดแล้ว คุณได้คืนอิสรภาพให้กับเขากลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่นะคะ ตัวคุณก็มีความรู้สึกสบายใจโล่งใจมากยิ่งขึ้น ก็รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน ที่จริงแล้วคุณปรารถนาที่จะให้การงานของคุณประสบความสำเร็จ เป็นปีที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะมีความก้าวหน้านะคะ ในด้านหน้าที่การงานของตัวเอง แล้วคุณก็อยากจะไปถึงฝั่งไปถึงความสำเร็จที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะ คุณตัดสินใจแล้วมีความชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นโสด คุณไม่ได้มีเขา คุณก็ขอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีความมั่นใจแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเส้นทางข้างหน้า คุณสามารถที่จะก้าวหน้าต่อ ก้าวเดินต่อไปได้อย่างสบายๆนะคะ เนี่ยคือพลังงานของคุณนั่นเอง ก็เป็นความรู้สึกว่ามีความมั่นใจนะคะ ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เศร้า ไม่ได้เสียใจอีกต่อไปนะคะ โสดก็ขอให้โสดแล้วประสบความสำเร็จนะคะ โอเค แล้วมาดูพลังงานของฝ่ายตรงข้ามของคุณว่าเขาเป็นยังไง พลังงานของเขาก็คือคนที่ เขาไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณมากเพียงพอค่ะ ไม่ได้เติมเต็มคุณ อาจจะละเลยความรู้สึกของคุณไปด้วยนะคะ ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เคยอบอุ่น เคยเป็นคนที่ดูว่าจะมีการสร้างครอบครัวมีอนาคตที่ดีกับคุณแต่แล้ว เขาเหมือนไปดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาหรือว่ามีการคบซ้อนก็ได้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆห่างกันออกมาเรื่อยๆ แล้วตัวคุณเองก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเขาคนนี้กำลังทำตัว ลับๆล่อๆกับคุณอยู่ มีตัวเลือกทางเลือกมีคนคุยนะคะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นที่มาของการที่คุณคืนอิสรภาพให้เขานั่นเองนะคะ แล้วคุณก็กลับมาโฟกัสกับตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคู่กรณีของคุณค่ะ มาดูกันเพิ่มเติมนะคะ ว่าตอนนี้คุณรู้สึกกับเขายังไง ขอดูความรู้สึกของคุณนิดนึงนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีกับเขาจริงๆแล้วคุณก็คุยกับเขาได้นะคะ ก็อาจจะมีส่องมองเขาบ้าง แต่คุณก็รู้สึกว่าในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่จะกลับไปคบหากันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยกับเขานะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไง พอคุณกับเขาห่างกันออกมานะคะ เขาเป็นยังไงตัวของเขาเองยังมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงคุณอยู่ อยากกลับมาคุยนะคะ อาจจะรู้สึกหวั่นๆบ้าง หวั่นๆนะคะ กับเหตุการณ์ในอดีตที่ตัวเขาเองไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ ไปดึงความสัมพันธ์ไปคบซ้อน แล้วก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่หรือว่าเติมเต็มคุณ ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสกลับมา เขาก็จะให้ความมั่นคงในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะ หากในอดีตเขาทำตัวเหมือนกับคนที่ไม่ให้สถานะคุณอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นความรู้สึกที่ที่ดูอยากจะทำทุกสิ่งให้มันดูให้มันดูดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะ มาดูเพิ่มเติมว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เพราะว่ามีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีกับการกระทำของตัวเองอะค่ะ ถ้าเมื่อก่อนปกปิดนะคะ ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ ในตอนนี้เขาอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็อยากที่จะเป็นฝ่ายที่จะสร้างความมั่นคง ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขาด้วยนะคะ ว่าตัวเขาเองก็สามารถที่จะพึ่งพาได้เหมือนกัน ไม่ใช่คนที่จะมาเอาเปรียบกับคุณแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ นี่ก็คือพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ มาดูกันเพิ่มเติมนะคะ ว่าในตอนที่ไม่มีคุณเนี่ย เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เปิดขึ้นมาก็ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ก็คือคิดถึงแน่นอนนะคะ คิดถึงวันเวลาดีๆ ความรู้สึกดีๆ ความอบอุ่นที่คุณมีให้เขานั่นเองนะคะ ขออีกสักใบหนึ่ง เขาคิดถึงคุณไหม อีกสักใบหนึ่งนะคะ อ่ะ มาสองใบก็สองใบ ตัวเขาก็ยังมีการส่องมองคุณอยู่เลยอะค่ะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ทำอะไร แต่ตัวเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะ แล้วก็คิดถึงวันเวลาดีๆที่มีกันนะคะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใบหนึ่งถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกว่าคิดถึงและอยากที่จะกลับเข้ามาสานความสัมพันธ์ แล้วก็ยังมีในเรื่องของความเสน่หาทางทางเพศเขาเรียกว่าอะไรคะ เซ็กแอพพิลก็ด้วยก็ได้นะ ที่มีส่วนหนึ่งทำให้เขาอยากกลับเข้ามาด้วยนะคะ มันก็เป็นความผูกพันที่เขามีให้กับคุณนะคะ โอเค มาดูกันเพิ่มเติม แล้วเขามองคุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ในตอนที่คุณได้ถอยออกมา เขามองคุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ เขามองว่าคุณสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดี เขารู้สึกว่าคุณกำลังมีชีวิตที่ดีนะคะ สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้ แล้วคุณเองก็เรียนรู้ที่จะรับมือกับชีวิตนะคะ คุณมีประสบการณ์ต่างๆในชีวิตแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ ดูแล้วเขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่านั่นเอง รวมทั้งเขาเห็นว่าคุณนั้นมีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ไม่ได้ว่าจะต้องมานั่งรอเขาอยู่คนเดียวนะคะ คุณมีอะไรทำ คุณมีหน้าที่การงานต่างๆนะคะ และคุณก็มีเสน่ห์ในตัวคุณด้วย คุณสามารถที่จะมีใครก็ได้ที่ไม่ใช่เขานะคะ มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่เสมอ ตัดใจไม่ขาดนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขามองมาที่ตัวคุณนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราขอดูว่าตัวเขาเนี่ยจะมีแพลนในการที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณไหม เขาจะกลับมาไหม ดูเหมือนแล้วเขากำลังอธิษฐานจิตนะคะ ที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ คนคนนี้คิดถึงคุณอยู่เสมอ เซนส์ความรู้สึกของเขาสามารถส่งผ่านหาคุณได้ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้ รักโซเชียลออนไลน์ได้เหมือนกัน หรือคนต่างชาติก็ได้นะคะ ตัวเขาจะกลับมาสานความสัมพันธ์ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้เดินหน้าต่อไป แล้วก็ในเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขายังมีความผูกพันกับคุณอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหม ตัวเขานะคะก็จะมีการติดต่อมาหาคุณค่ะ เพราะว่ายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ สานความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณก็ยังเป็นคนใน ดวงใจของเขานั่นเองนะคะ ไปพบเจอใครสุดท้าย คุณก็คือคนที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นคนในใจของเขานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็จบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ